สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 21 มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ มีอนาคตแน่นอนบรูโน่ปลื้มเล่นร่วมกับป็อกบาบุกเสมอไก่ โดยทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประทับใจกับการเล่นร่วมกับปอลป๊อกบา ในแมตช์ที่บุกไปเสมอ 1-1 ในเกมรีสตาร์ทเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา พร้อมระบุนะฮะตนและดาวเตะเลือดเฟรนช์แมนรวมทั้งทุกๆคนก็พร้อมสู้เพื่อทีมโดยทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสจอมทัพชาวโปรตุเกสของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กล่าวชื่นชมปอลป๊อกบากองกลางแชมป์โลกนะฮะหลังจากที่ทั้งสองคนนั้นมีโอกาสได้เล่นร่วมกันในช่วงเกือบครึ่งชั่วโมงสุดท้ายที่บุกไปเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 1-1 ในศึกฟุตบอลลีกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ โดยนะผมเกมนี้สเปอร์เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อน 1-0 ในที่ 27 นะฮะจากการลุยเข้าไปยิงของสตีเฟนเบิร์กไว้อย่างไรก็ตามปีศาจแดงทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเมื่อนารุอมนะฮะตัดสินใจส่งพอล ป็อกบาไอหัวเปลี่ยนสีลงสนามในทีที่ 63 และดาวเตะเลือดเฟ้นคนนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเมื่อเขาโชว์สเต็ปเทพหลอกเอริกไดเออร์จะนำไปสู่การได้จุดโทษและก็เฟอร์นเดสก็รับหน้าที่สังหารไปก่อนที่เกมจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปคนละ1แต้ม โดยกองกลางทีมชาติโปรตุเกสยอมรับว่าตนกับป็อกบ้านั้นทำผลงานได้อย่างเข้าขากันเลยนะและพวกเขาก็พร้อมจะลดอีโก้ส่วนตัวเพื่อนำทีมบรรลุเป้าหมายนั่นคือการคว้า3คะแนนแม้สุดท้ายแมตช์นี้จะจบลงด้วยผลเสมอก็ตาม โดยเขาได้พูดมาว่าเราจะฝึกซ้อมอย่างหนักในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อเราฝึกซ้อมร่วมกันเป็นกลุ่มผมเล่นร่วมกับพอลเพื่อที่จะหาวิธีการเล่นให้เข้าขากันมากที่สุดแต่ผมสามารถเล่นเข้าขากับทุกๆคนได้อย่างเป็นปกติดีสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทีมและก็พอล ป็อกบาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันสำหรับในกรณีการยิงจุดโทษพอล ป็อกบาช่วยเรียกจุดโทษให้กับทีมและผมก็รับหน้าที่สังหารไปดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเล่นเพื่อทีมอดีตสตาร์ริฟอนที่ผมได้กล่าวปิดท้ายนะฮะเป็นว่างานนี้ผมก็ถือว่ามีอะไรดีเกิดขึ้นมามากมายนะผมแม้ว่าจะเป็นเกมที่ทางแมนยูเสมอกับสเปอร์ไปได้นะครับผม 1-1 แต่ก็ถือว่าแมนยูก็ไม่ได้แพ้ละฮะงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ น้าซาหวังแมนยูซิลพื้นที่ UCL และก็คว้าแชมป์ FA ครับโดยทางเอ็ดวิน ฟันเดอร์ซาร์อดีตผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการให้ฤดูกาลของปีศาจแดงจบด้วยการคว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกับแชมป์ FA ครับอย่างแรกที่จะพูดก็คือผมหวังให้แมนยูนั้นเริ่มต้นได้ดีเมื่อเกมกลับมาเตะกันอีกครั้งผมคิดว่านั่นจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับทุกทีมเลยนะที่อยากจะประสบความสำเร็จในช่วงสุดท้ายของฤดูกาล นั่นสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับการสร้างสมดุล นี่คือฉากที่ไม่มีทีมไหนเคยประสบปัญหามาก่อนดังนั้นมันน่าสนใจมาว่าเรื่องนี้จะกระทบกับสิ่งต่างๆอย่างไรผมตั้งตารอได้ดูบอลอีกครั้งและแน่นอนว่าได้ดูแมนยูทีมที่ผมชอบผมจะชอบดูมากๆเลย ถ้าพูดถึงการคว้าแชมป์ FA ครับผมหวังอย่างนั้นผมหวังเสมอว่าอดีตต้นสังกัดจะประสบความสำเร็จในทุกเกมที่พวกเขาได้ลงเล่นนั่นเองเป็นว่างานนี้นะเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์คนนี้ผมก็ได้บอกเลยว่าตัวเขาเองนั้นก็รอดูแล้วก็รอเชียร์แมนยูอยู่แม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้อยู่ที่แมนยูก็ตามนะครับเพราะว่าเขาเป็นผอ.กีฬาเทคนิคของทางอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมนั่นเองฮะ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ น้ำมูโมแหลกเผยจุดอ่อนของแมนยูแม้มีป็อกบาจับคู่กับเฟอร์นันเดสก็ตาม โดยทางโชเซ่มูรินโญ่นะผมผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ออกมาเผยจุดอ่อนของแมนยูทั้งนี้หลังเกมพรีเมียร์ลีกที่ไก่เดือทองเปิดรังเสมอกับปีศาจแดงไป 1-1 เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยทางโชเซ่มูรินโญ่ได้เผยมาว่าเขาปล่อยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ครองบอลมากกว่าในเกมที่เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะ 1-1 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาเพราะเขาเชื่อมาว่าทีมของนารุอมนั้นไม่เก่งพอในการต่อบอลเพื่อขึ้นเกมบุก โดยสเปอร์ขึ้นนำไปก่อนในครึ่งแรกจากสตีเฟนเบิร์กไว้อย่างไรก็ตามแมนยูนะผมแบ่งแต้มได้หลังจากเอริกไดเออร์ไปทำฟาวล์พอลป็อกบาในกรอบเขตโทษและก็บรูโน่เฟอร์นันเดสยิงจุดโทษเข้าไปหลังเกมมูรินโญ่นั้นก็ที่คุมทัพปีศาจแดงมา3ปียอมรับมาว่าเขาต้องระวังอันตรายเกมโต้กลับของแมนยูและเผยว่าเขาปล่อยให้ผู้เล่นของโซชานั้นครองบอลได้แบบสบายๆแม้ว่าพวกเขาจะมีบรูโน่เฟอร์นันเดสและก็พอลป็อกบาซึ่งลงมาในครึ่งหลังในแดนกลางก็ตาม โดยนมูโมอีกว่าเราได้วิเคราะห์แมนยูก่อนเกมแต่ผมก็ไม่คิดว่าไม่ใช่หน้าที่ที่เราจะต้องพูดถึงพวกเขา ผมแค่จะบอกว่าเราให้ในสิ่งที่ผมคิดว่าพวกเขาไม่เก่งซึ่งก็คือทำให้พวกเขามีโอกาสได้บอลและเล่นในเกมบุกที่เป็นระบบนั่นเองผมคิดว่าพวกเขามีอันตรายมากกว่าในการเล่นโต้กลับพวกเขามีคนที่เร็วในเกมรุกและก็พวกเขาก็อันตรายเป็นอย่างมากเลยนะแต่เราสามารถควบคุมมันได้อย่างน่าอัศจรรย์เมื่อเกมถูกทำลายลงในตอนท้ายที่มาคัสแรชฟอร์ดได้บอลยาวๆจากพอลป็อกบาในลูกกลางอากาศแต่เราก็ควบคุมเขาได้ดีมากเลยนะเราก็มีความอันตรายในเกมโต้กลับเหมือนกันนะแต่เรารู้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากสำหรับ 90 นาทีเต็ม อาการบาดเจ็บของลูคัสมูราและการที่เดเรอัลลี่โดนแบนทำให้พลังตรงนั้นของเรานั้นหายไป คุณขอให้ผมเลือกตัวเลือกที่ดีกว่าช่วงสุดท้ายของลีกก่อนที่จะล็อกดาวน์แน่นอนว่าดีมากกว่าเลยนะเพราะในช่วงเวลานั้นเรามีผู้เล่นแนวรุก แค่ประมาณกี่คนล่ะไม่มีเลยและวันนี้เรามีถึง4คนเราเล่นกับเบิร์กไว้ลามิล่าเคนและก็ซนและมานั่งสำรองของเราก็แข็งแกร่งมากสำหรับตัวเลือกในแนวรับเรามีโทบี้อันเดอร์เวโรและก็ยานเฟรทองเกนบนมานั่งสำรองนั่นเอง ลองนึกภาพนะเบิร์กไว้บนมานั่งสำรองแล้วก็บรูคัสลงเล่นและออกมาในทีที่ 60-65 และเบิร์กไว้ก็ลงไปช่วงท้ายผมสามารถจินตนาการถึงแรงกระเพื่อมที่เรามีได้จะบอกว่าผิดหวังไหมก็ผิดหวังนิดหน่อยนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีความสุขมากกับผู้เล่นที่เรามีความสุขจริงๆนะที่ได้เห็นคนอย่างแฮร์รี่และก็ซนฮึงมินมูซ่าที่ไม่ได้ลงเล่นมาเกือบ4เดือนแฮร์รี่ที่ไม่เล่นมาเกือบ6เดือนได้ลงสนาม90นาทีเต็มผมคิดจากเด็กๆนะว่าผมมีแต่ความสุขจริงๆเท่านั้นแหละสำหรับพวกเขานี่นะผมนะมูนะฮะก็ออกมาพูดยาวเหยียดเลยนะบอกว่าประมาณว่าถึงต่อให้ไม่ชนะแต่ก็ไม่แพ้เราว่าประมาณนี้นะฮะแล้วก็เห็นกองหน้าของเขากลับมาเล่นแบบสมบูรณ์แบบแล้วเต็ม90นาทีซึ่งแต่ละคนนั้นก่อนหน้าที่จะมีโควิดนะฮะสเปอร์นี้แบบว่าแทบจะลงเหวเลยเพราะว่ากองหน้าของเขาไม่มีเลยเจ็บมือเกือบหมดทุกคนกันเลยทีเดียวก็นี่แหละครับผมตอนนี้กลับมาดีแล้วต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมในเกมต่อไปของทางแมนยูแล้วก็สเปอร์นั้นจะไปเจอใครกันอีกแน่ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับเราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แน่ใจเหรอนานี่เผยโรนัลโดบอกเองว่าจะไปแขวนสตั๊ดที่อเมริกา โดยทางหลุยส์นานี่นะผมปีกจอมเทคนิคของสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดเผยมาว่าคริสเตียโนโรนัลโดโคตรแข้งจากจูเวนตุสมีแผนจะย้ายไปเล่นฟุตบอลณเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาในอนาคต โดยเมื่อไม่กี่ปีก่อนผมกับโรนัลโดคุยกันเปิดอกเรื่องอนาคตของพวกเราในวงการฟุตบอล ซึ่งเขาบอกเองว่าอาจจะย้ายไปแขวนสตั๊ดที่เมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกา ซึ่งเจ้าตัวอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้น 100% แต่แค่มีโอกาสเกิดขึ้นจริงนั่นเอง โดยอดีตปีกคนสำคัญของแมนยูที่ผมได้กล่าวกับทาง ESPN นะฮะ โดยปัจจุบันนั้นโรนัลโดเหลือสัญญากับต้นสังกัดอย่างจูเวนตุสไปจนถึงกลางปี 2022 ซึ่งดูทรงแล้วยังแฮปปี้กับสถานการณ์แถมสภาพร่างกายก็ยังฟิตสมบูรณ์เกิน 100% ฉะนั้นจึงไม่น่าจะย้ายทีมในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน แต่หลังจากจบฤดูกาล 2021-2022 ซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสคนนี้จะมีอายุครบ 37 ปีพอดิบพอดี ซึ่งก็ถือว่าเหมาะสำหรับการพาตัวเองไปหาประสบการณ์ใหม่ๆในเมเจอร์ลีกด้วยเช่นกันครับเป็นว่างานนี้นะผมโรนัลโดคนนี้นะฮะจาก 35 จะเป็น 36 แล้วก็เป็น 37 อีกนะครับผม โอ้โห งานนี้พี่แกจะเตะไปจนถึงอายุ 40 ปีเลยเหรือเนี่ย ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ ร่างกายฟิตซะเหลือเกิน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ซูเนสชี้ผีต้องเสริมแดนหลังหวังหากรุ้นแชมป์ โดยทางแกรมซูเนสตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลและแมนยูนะฮะรวมถึงคู่แข่งแย่งแชมป์กับสโมสรเก่าต้องเสริมเกมรับให้แข็งแกร่งซะก่อน โดยเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างสเปอร์กับปีศาจแดงในศึกฟุตบอลอังกฤษเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เสมอกันไป 1-1 นะฮะซึ่งทีมของนักลูกอมนั้นก็ถูกมองมาว่าเสียลูกบอลง่ายจนเกินไปทั้งที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ที่กระโดดกระชากผ่านไปง่ายซะเหลือเกินหรือดาบิด เด เคอาที่ควรทำได้ดีกว่านี้ในจังหวะที่เขาเซฟยิงนั่นเองครับโดยทางซูเนสคนนี้มองว่าทีมคู่แข่งแย่งแชมป์ต้องทำให้เกมรับนั้นมีความแข็งแกร่งมากกว่านี้เหมือนอย่างที่เจเก้นคล็อปทำกับลิเวอร์พูลจนก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดนี้โดยทางมูรินโญ่โซชาและก็ผู้ท้าชิงที่เหลือของลิเวอร์พูลนั้นควรจะต้องยกระดับเกมรับขึ้นมาในฤดูกาลหน้า จนกว่าพวกเขาจะค้นพบแนวรับทั้ง 5 อย่างเช่นเจเก้นคล็อปที่แอนฟิลด์ซูเนสได้กล่าวผ่านเดอะไทม์นะฮะโดยในแง่ของการแก้ปัญหาผมชื่นชอบซากาโซยุนซูของเลสเตอร์ซิตี้ซะมากกว่าเซนเตอร์ตุรกีวัย 24 ปีที่แข็งแกร่งรวดเร็วแล้วก็เล่นบอลกับบอลได้ดีแต่ก็เล่นกับเกมรับได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะฮะมันไม่ใช่เรื่องของการผ่านบอลจากแดนหลังแต่เขาเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมในช่วงซัมเมอร์นี้ผมยังชอบแบ็คขวาของทางเลสเตอร์ซิตี้ริคาโดเปเรล่าเขามีคุณภาพที่เหมาะกับฟุตบอลสมัยใหม่นะและก็อังเครนโยแข้งที่เชสเตอร์ซิตี้นะผมปล่อยไปให้กับไลป์ซิกยืมตัวก็สร้างความประทับใจให้กับผมเช่นกัน สิ่งเดียวที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่มั่นใจอย่างเต็มที่ก็คือการเล่นเกมรับของเขาเพราะการบุกไปข้างหน้าของเขาทำได้ดีกว่าทุกคนในที่นี้ เป็นแต่ว่าทางนี้นะผมแกรมซูเนสคนนี้นะฮะก็ได้แสดงทัศนคติของเขานะฮะบอกว่าถ้าเกิดว่าจะไปอยู่ในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกหรือว่าไปแย่งพื้นที่ top four กันนะผมต้องมีกองหลังที่แน่นกว่านี้และก็เป็นการเสียบอลที่ไม่ง่ายเหมือนตอนที่เสียมานะฮะและแมนยูก็จะกลับไปยืนจุดเดิมได้นั่นเองครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าโซชานั้นจะมีแผนแบบไหนกันแน่มาแก้ในจุดนี้และก็แก้ไขตรงนี้นะผมให้ดียิ่งขึ้นนะฮะก็ต้องฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับงานนี้นะโซชา และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนนะครับติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ